นี่ รางวัลที่หนึ่งเข้าอย่าไปอย่างก็
มาขายนี่เออมาขายนี่ <laughs> จะไปเมืองนอกจะไปเนี่ยหน้าเนี่ยตา
<laughs> เออ ตีเก้าอย่าง
ฮะ
เก้าอย่าง
เนี่ยก็
เก้าอย่าง
เก้าหีเออเก้าหีเดี๋ยวอย่าเข้าบ้านเก้าแปดเก้าแปดอย่างเงี้ยนะ
บ่ใจ
ไอ้อย่างก็
ถ้าเกิดถูกหวยอย่าไปย่าหน้าตีเก้าอย่าง
เกาหลี
เออ แล้วกี่เก้าอย่าง
ที่ว่าเกาหีนะเกาหลี
ไอ้สามสิบหกไหม
นะเออ อ่ะออกอันนี้ย่ามันยังสาวเลย
คอนี่ดึงดึงดึงขึ้นหมดเลยให้มันตึง
ตึง
เออตึงนี่นี่
เออตึงเนี่ยออก
นี่นี่ยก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 นี่ขึ้นนี่เออตาจะสวย
นะเออ
เออ แล้วก็
เอาออกมาแล้วนี่
เออ ผู้ดังเนาะ
ดัง
ผู้ดังยก
ยกตัวนี้
บ่ต้องยกดังดังมันจะโด่งขึ้นเออมันบืดขึ้นจีนะ
เออบืด บ้า